สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านครับมาติดตามรายการกฎหมายน่ารู้ Law Around ทาง Police TV สถานีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาติ เราพบกันที่นี่เป็นประจำนะครับทาง Police TV สามารถรับชมได้ทั้งผ่านหน้าจอโทรทัศน์ในวันและก็เวลาเดียวกันแบบนี้นะครับ รวมถึงสามารถรับชมผ่านช่องทางออนไลน์ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้ง Facebook และ YouTube ของทาง Police TV สถานีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาติ วันนี้ผมอั้นนันทวัฒน์กิ่งนอกรับหน้าที่ดำเนินรายการนะครับสำหรับเรื่องราวที่เราจะพูดคุยกันในวันนี้ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประเด็นนะครับที่น่าจะใกล้ตัวสำหรับคุณผู้ชมหลาย ๆ ท่าน เรากำลังพูดถึงเรื่องของการที่เวลาที่เราจะไปซื้อบ้านแน่นอนนะครับว่าบ้านเนี่ยก็เป็นที่อยู่อาศัยเป็นหนึ่งในปัจจัย 4 นั่นเองนี่นะครับคุณผู้ชมทุกคนต้องการหรือว่าอยากที่จะมีบ้านกันอยู่แล้วพูดถึงบ้านเนี่ยมันก็มีหลากหลายรูปแบบหลากหลายประเภทนะครับไม่ว่าจะเป็นบ้านมือหนึ่งบ้านมือสองหรือบ้านที่มีการนำออกมาขายทอดตลาดไม่ว่าจะเป็นจากหน่วยงานต่างๆแล้วก็โดยเฉพาะจากทางกรมบังคับคดีนี่นะครับคุณผู้ชมเดี๋ยววันนี้เราจะโฟกัสในส่วนของการซื้อขายนะครับการขายทอดตลาดเรื่องของบ้านนี่นะครับคุณผู้ชมเพราะว่าย้อนกลับไปวันที่ 30 พฤษภาคมช่วงปลายเดือนที่ผ่านมาเนี่ยมันมีเหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็เป็นเหตุเศร้าสลดมีผู้เสียชีวิตจากคดีดังกล่าวนะครับก็คือเจ้าของเดิมไม่ยอมย้ายออกจากบ้านหลังดังกล่าวซึ่งก็มีการซื้อขายกันนี่นะครับซึ่งถ้าพูดกันในแง่ของกฎหมายเนี่ยก็ต้องยอมรับนะครับว่าผู้ซื้อหรือว่าเจ้าของรายใหม่เขามีสิทธิ์อันชอบธรรมในการที่จะย้ายเข้ามาที่บ้านหลังนี้ที่ผ่านมาก็มีความพยายามในการเจรจากันหลายครั้งนะครับแต่ว่าฟางเส้นสุดท้ายเกิดขึ้นในวันดังกล่าวคือตามข่าวเนี่ยบอกว่านะครับเจ้าของเดิมเนี่ยมีการใช้ปืนรัวยิงถึง5นัดก็เลยเป็นเหตุให้เจ้าของบ้านรายใหม่เนี่ยเสียชีวิตนะครับอยู่กลางถนนของหมู่บ้านดังกล่าวในพื้นที่คลอง 11 นะครับอำเภอธัญบุรีที่จังหวัดปทุมธานีเดี๋ยววันนี้นะครับในแง่หรือว่ามิติของกฎหมายเนี่ยเราจะมาพูดคุยกันโดยเฉพาะเรื่องของการซื้อขายทอดตลาดสำหรับบ้านหรือว่านะครับอสังหาริมทรัพย์ที่เกิดขึ้นเนี่ยครับเราจะมีการเตรียมตัวอย่างไรและถ้าเกิดว่ามันมีปัญหาไม่สามารถไกล่เกลี่ยกันได้มันจะมีวิธีการอย่างไรบ้างนะครับในการที่จะระงับข้อพิพาทด้วยความสมานฉันท์มากที่สุดนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะพูดคุยกันกับแขกรับเชิญสุดพิเศษประจำรายการของเราท่านเดิมนะครับขอต้อนรับรองผู้บังคับการกองบังคับการฝึกอบรมตำรวจกลางกองบัญชาการศึกษานะครับท่านพันตำรวจเอกดร.ธนเศรษฐ์พิรมเอี่ยมหรือว่าพี่ตั้นนะครับอยู่ในรายการของเราแล้วนะครับสวัสดีครับพี่ตั้นครับ
สวัสดีครับ
แหมพูดถึงข่าวเมื่อสักครู่นี้นะครับพี่ตั้นเชื่อว่าพี่ตั้นนี่ก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ติดตามข่าวนี้อย่างใกล้ชิดนะครับได้ยินได้ฟังข่าวเมื่อสักครู่แล้วนี่นะครับรู้สึกยังไงบ้างที่สำหรับกรณีดังกล่าวซึ่งเจ้าของเดิมไม่ยอมย้ายออกนะครับจากบ้านหลังนี้เพราะว่ามีเจ้าของใหม่เนี่ยเขาก็มาซื้อสำหรับบ้านหลังดังกล่าวนี้ครับ
ครับ ครับใช่ครับ ครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่น่าเข้าใจนะทั้งสองฝ่ายนะครับก็คือทั้งฝ่ายญาติผู้เสียชีวิตแล้วก็ฝ่ายทางผู้กระทำความผิด
ครับ
นะครับทั้งสองฝ่ายก็ ไม่เห็นว่าควรจะเกิดเหตุแต่ก็เกิดเหตุขึ้นมา สิ่งที่มันเกิดเหตุขึ้นมาเนี่ยผมเชื่อว่ามันอาจจะมีความรู้สึก เขาเรียกว่าคาดไม่ถึง
อืม
อย่างผู้ที่เสียชีวิตเองเนี่ย เท่าที่ดูจากข่าวนะครับก็มีความรู้สึกเอ็นดูเจ้าของเดิมพยายามพูดดีทำดีทุกอย่างใช้เวลาในการเจรจามาเกือบ2 ปี
ครับ
นะครับแต่ก็ไม่เป็นผล นะครับเหตุการณ์ประเภทนี้บางครั้งเนี่ยเราคิดว่าเราทำดีกับเขาแล้วเขาจะดีกับเราด้วยแต่อย่าลืมว่าการที่เราจะไปให้เขาออกจากบ้านเนี่ย
ครับ
มันเป็นเรื่องทางจิตใจแล้วมันเป็นการทำร้ายจิตใจอย่างหนึ่งนะ
อืม
แต่ถ้าเราคิดอย่างนี้แสดงว่ามันเป็นเรื่องที่รุนแรงทางจิตใจเพราะนั้นถ้าเกิดว่า
ครับ
เราใช้ความระมัดระวังหน่อยหรือเอากระบวนการที่ถูกต้องไปใช้เนี่ยเหตุการณ์ก็อาจจะไม่เกิดขึ้นครับ
ครับคือเรื่องของเรื่องนี้นะครับก็คือเจ้าของใหม่เขาก็มีการติดต่อซื้อบ้านจากทางกรมบังคับคดีเมื่อช่วงประมาณต้นปี 65 อย่างที่พี่ตั้นได้บอกไปก็เกือบ2 ปีได้นะครับตลอดระยะเวลาก่อนที่จะย้ายเข้าไปที่บ้านหลังนี้นี่นะครับก็นะครับมีการพูดคุยเจรจาแล้วก็ไกล่เกลี่ยกันอยู่หลายครั้งแต่พอมาถึงวันที่ 30 พฤษภาคมนะครับวันนั้นเนี่ยเห็นว่าเข้าไปตัดต้นไม้ด้วยจริงๆเขาคงจะไม่ได้ตั้งใจที่จะเข้าไปกดดันแต่อย่างใดแต่ว่าระยะเวลามันก็ล่วงเลยมาค่อนข้างนานนี่นะครับก็เลยทำให้
ครับ
เจ้าของบ้านหลังเดิมเนี่ยเกิดความเครียดแล้วก็ก่อเหตุดังกล่าวขึ้นนะครับซึ่งเหตุการณ์นี้ถ้ามันจะไม่เกิดขึ้นเลยเนี่ยเราควรที่จะมีวิธีการยังไงบ้างครับพี่ตั้นอย่างเช่นอาจจะติดต่อนะครับหน่วยงานไหนในการที่จะให้มาช่วยไกล่เกลี่ยสำหรับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนี้ครับ
คือ การที่คนเนี่ยจะถูกไล่ แล้วก็มีการพูดเจรจาคำว่าเจรจาในที่นี้ผมพูดตรงๆคือไล่นั่นแหละ
อืม
ความหมายเดียวกันนะ
ครับ
ก็คือเจตนาให้ออกอ่ะ2 ปีนะครับถือว่ากดดันนะ
อืม
ถ้าเรามีคนมาคุยกับเราเนี่ยทั้ง2 ปีมาคุยกันอยู่เรื่อยอ่ะเมื่อไหร่จะออกสักทีคุณลุงอะไรอะไรเราก็กดดันนะครับ
ครับ
ถึงแม้คนที่มาคุยคุยดีเอาขนมมาฝากด้วยซ้ำไปอะไรไปเนี่ยนะมันก็ยังรู้สึกว่าถูกกดดัน
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นอย่าไปไว้ใจเรื่องพวกนี้นะครับเมื่อไหร่มีความกดดันเกิดขึ้นเนี่ย
อืม
ผู้ที่จะกระทำผิดภายใต้ความกดดันเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นง่ายอย่างเคสนี้เขาก็เตรียมอาวุธปืนไว้ก่อนเลยนะ แสดงว่าก็คิดในใจอยู่แล้วว่าวันหนึ่งเขาคงจะไม่จบอ่ะ ไม่จบด้วยการเจรจาแน่นอนเขาก็เลยก็ตัดสินใจกระทำความผิดลงไป
อืม ครับ ครับ
เพราะนั้นการที่จะไม่ให้เหตุการณ์เกิดขึ้นลักษณะนี้เนี่ย ต้องอย่าประมาทวิธีการที่ไม่ประมาทก็คือดำเนินการตามกระบวนการที่กฎหมายกำหนดไว้
ครับ
นะครับก็คือให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องหรือตัวเองเนี่ยนะครับ ซึ่งตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งเนี่ยมาตรา334เนี่ยให้อำนาจผู้ที่ ซื้อบ้านจากการขายทอดตลาด
ครับ
นะครับยื่นคำร้องต่อศาลเพื่อให้ศาลเนี่ยออกหมายจับ
อื
ถ้าไล่ไม่ออกนะแต่วิธีการก่อนจะถึงขั้นตอนนั้นเนี่ยควรจะมีหนังสือแจ้งให้เขาทราบให้เขาออกเป็นทางการเพื่อประกอบคำร้องไง
ม ครับ ครับ
อย่างเช่นเราประมูลบ้านได้แล้วเราเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์โอนเรียบร้อยแล้วเจ้าของบ้านไอ้ผู้ที่อยู่อาศัยเนี่ยไม่ยอมออก มีหนังสือ เป็นเอกลายลักษณ์อักษร
ครับ
มีหลักฐานการส่งเรียบร้อย แจ้งให้ออกภายในกำหนดถ้าไม่ออกเราก็ค่อยเอาหลักฐานที่เราแจ้ง ให้ผู้ที่อยู่ในบ้านนั้นนะทราบ นะครับ
ครับ
แล้วก็ยื่นคำร้องพร้อมเอกสารประกอบ
อื
เพราะนั้นแสดงเพื่อแสดงให้ศาลเห็นว่าเอ้ยเขามีเจตนาที่จะดื้อรั้นไม่ยอมออก
ม ครับ
นะครับศาลก็จะเอาหลักฐานเหล่านี้นะครับออกหมายจับ เพื่อจับตัวออกจากบ้านแต่ไม่ได้ไปดำเนินคดีอาญาอย่างอื่น
ครับ
นะครับจับตัวออกจากบ้านและหลังจากนั้นเนี่ย ผู้ที่ประมูลบ้านได้ก็สามารถเข้าครอบครองบ้านได้
อืม
นะครับปัญหาก็จะไม่เกิด
ครับก็คือคนที่เป็นผู้ซื้อทรัพย์หรือว่าเจ้าของใหม่เนี่ยก็สามารถที่จะมีสิทธิ์นะครับในการที่จะขอให้ศาลมีหมายบังคับคดีก็คือสามารถที่จะไล่เจ้าของเดิมรวมไปถึงบริวารก็คืออาจจะเป็นลูกหลาน
ใช่ครับ
ผู้อยู่อาศัยรายอื่นๆเนี่ยสามารถที่จะขับไล่ออกจากบ้านหลังนั้นได้เลย
ใช่ ครับ
นี่นะครับไม่ถือว่าเป็นความผิดทางกฎหมาย
ใช่ครับ
เพราะว่าผู้ซื้อทรัพย์ก็คือเจ้าของรายใหม่เขาก็คือซื้อตามขั้นตอนวิธีการทางกฎหมายเลยทีเดียว
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
นี่นะครับพูดถึงเรื่องของบ้านที่มีการขายทอดตลาดจากกรมบังคับคดีแน่นอนนะครับมันก็จะมีราคาถูกกว่าบ้านมือหนึ่ง
ครับ
นะครับบ้านใหม่หรือว่าบ้านมือสองทั่วๆไปมันสามารถที่จะจับต้องได้นี่นะครับหลายคนก็เลยเลือกซื้อบ้านจากของกรมบังคับคดีแล้วก็รวมไปถึงหน่วยงานอื่นๆด้วยนะฮะพี่ตั้นที่ได้มีการจัดซื้อขายทอดตลาดแบบนี้นะครับทีนี้เนี่ยนะครับ
ครับ
ในส่วนของกรมบังคับคดีก็เห็นว่านะครับน่าสนใจเลยทีเดียวที่ได้มีการนะครับจัดขายบ้านนะครับเป็นการขายทอดตลาดนะครับวิธีการในการที่เราจะไปดูบ้านแต่ละหลังไปศึกษาเนี่ยเราควรที่จะเริ่มยังไงดีครับพี่ตั้นครับ
คืออย่างแรกเลยเราก็ไปดูที่กรมบังคับคดีก่อน
ครับ
ว่าบ้านที่เขาประกาศ ขายทอดตลาดเนี่ย มีทั้งหมดกี่หลังอยู่ตรงไหนบ้างถ้าเราชอบหลังไหนนะครับในรายละเอียดที่ประกาศนะครับเราค่อยไปดูบ้านหลังที่จริง
ครับ
ว่าอยู่ที่ไหนยังไงยังไงก็ต้องไปดู
อืม
นะครับเพื่อให้แน่ใจว่าราคาที่เราซื้อเนี่ยจะซื้อเนี่ยมันเหมาะสมกับสภาพบ้านไหม
ครับ
ถ้าเราไม่ไปดูเนี่ยโอกาสที่เราจะผิดพลาดก็สูงเพราะบางครั้งเราอาจจะไปประมูลสู้ราคากับคนอื่นแล้วปรากฏว่าบ้านคุณภาพมันไม่ถึงราคา
อื
ถ้าพูดง่ายๆประมูลขาดทุนน่ะ
ม ครับ
มันก็ไม่สมควรจะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นก็ไปดูบ้านหลังจริงดีกว่าแล้วค่อยประมูลถ้าไปดูบ้านหลังที่มันประมูลขายแล้วเราต้องการเนี่ยปรากฏว่าเราพบว่ามีคนอยู่อย่างเงี้ย
ครับ ครับ ครับ
เราก็ต้องมานั่งตัดสินใจว่าจะเอาหรือไม่เอาถูกต้องไหมครับแต่ถ้าเราไม่ได้ไปดู
อืม
อะไรจะเกิดขึ้นเราก็ไม่รู้
ครับ
นะครับแต่ถ้าเรารู้ว่าคนอยู่ แล้วก็อาจจะมองว่า คนอื่นก็อาจจะไม่ประมูลแข่งใช่ไหมมันข้อดีก็มีถ้ามีคนอยู่ และคนอื่นไม่ประมูลแข่งเราก็จะได้ราคาถูก
อืม
แต่ข้อเสียเราก็ต้องมาใช้มาตรการหลังจากที่ประมูลได้
ครับ
อีกรอบหนึ่งว่าทำยังไงให้เราได้เข้าครอบครองถามว่ากรรมสิทธิ์ได้ไหมได้ครับถูกต้องตามกฎหมายแต่ได้ครอบครองหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
ครับ
อย่างบ้านที่ขายทอดตลาดเนี่ยฮะพี่ตั้นมันมีทั้งในแบบที่เจ้าของเดิมยังอาศัยอยู่ก็มีกับแบบที่ไม่มีใครอยู่ก็มีอย่างนั้นด้วยหรือเปล่าครับ
ใช่ครับมันมีทั้งสองประเภท
อ๋อฮะ
มีทั้งสองประเภทคือถ้าเกิดว่าไม่มีใครอยู่เนี่ยเจ้าของเดิมเขาก็คงไปหาที่อยู่ใหม่แล้วได้ที่อยู่ใหม่ก็ไปนะครับแต่บางครั้งเนี่ยคนที่โดนยึดทรัพย์เนี่ยผมอธิบายตรงนี้ก่อนว่าไม่มีใครให้ยึดทรัพย์โดยสมัครใจนะครับ
อืม อืมครับ
จริงป่ะถ้าสมัครใจก็คุยกับเจ้าหนี้ไปตั้งแต่แรกแล้วไม่ต้องมาถึงขั้นศาล
ครับ อาจจะหมดหนทาง
ใช่
นะฮะ
ส่วนใหญ่คือถูกบังคับทั้งนั้นถูกบังคับให้ออกจากบ้านถูกบังคับให้ขายบ้าน เพราะฉะนั้นไม่มีใครพอใจที่จะออกจากบ้าน
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจ ระบบตรงนี้จะเข้าใจเลยว่าไอ้เจ้าของบ้านทุกรายจะไม่มีใครชอบคนที่มาซื้อก่อนไม่ว่าจะมาจากประมูล
อืม
หรือมาจากการขายด้วยตัวเองก็แล้วแต่ก็ไม่ได้เต็มใจอ่ะเมื่อไม่เต็มใจ
ครับ
ความรู้สึกขัดแย้งในจิตใจมันมีอยู่แล้ว
ครับเขามีความรู้สึกในเชิงลบเป็นทุนเดิมอยู่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าเห็นเจ้าของใหม่กำลังจะย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านที่เขากำลังอาศัยอยู่แล้วบางคนอาจจะอาศัยอยู่ค่อนข้างนานนี่นะครับคุณผู้ชมก็อาจจะทำให้เขาเนี่ยไม่พอใจแล้วก็มีความเครียดเกิดขึ้นจนเป็นเหตุที่ทำให้คือคุณลุงคนนี้อายุประมาณ66ปีก่อเหตุขึ้นได้ทีนี้เนี่ยถามพี่ตั้นเลยละกันในทางกลับกันถ้าเกิดว่าในวันใดวันหนึ่งเราตกอยู่ในฐานะแบบนี้เหมือนกับคุณลุงนะครับเราสามารถที่จะหาทางออกยังไงได้บ้างนะครับแล้วก็คือก่อนหน้านี้ถูกกรมบังคับคดีนำที่อยู่ไปขายทอดตลาดแล้วก็เราอับจนหนทางไม่มีที่อยู่จริงๆไม่มีที่จะไปนะครับมันพอจะต่อรองหรือว่าพูดคุยกับทางกรมบังคับคดีหรือว่าฝ่ายไหนได้บ้างไหมครับ
ครับ ถูกต้องครับ ครับ ครับ คือทางกรมบังคับคดีไปคุยกับเขาไม่ได้แน่นอนเพราะเขาต้องปฏิบัติตามหน้าที่ตามคำสั่งศาล
อ๋อฮะ ครับ
และทางเจ้าหนี้ตามคำพิพากษาก็ต้อง ยื่นคำร้องให้กรมบังคับคดีดำเนินการขายทอดตลาดเพราะต้องการเงินไง
ครับ
อันนั้นคุยไม่ได้ถ้าจะคุยได้ในกรณีลักษณะแบบนี้ก็ต้องคุยเจ้าของใหม่
อ๋อ
ต้องคุยกับเจ้าของใหม่ว่าตัวเองเนี่ยจะขอซื้อต่อกลับมา
ครับ
ก็คุยกันในราคาที่เหมาะสม
ครับ
ถ้าเจ้าของใหม่ยินยอมก็ไม่มีปัญหาหรือถ้าเจ้าของใหม่ตัวเองไม่มีพูดง่ายไม่มีเงินที่จะซื้อก็จะทำสัญญาเช่าต่อก็ได้
ครับ
ก็เปลี่ยนรูปแบบการอยู่ซะทั้งที่ตัวเองอาจทีแรกอาจจะอยู่เขาเรียกว่าอยู่มาฟรี
อ๋อ ครับ
อยู่มาฟรีในช่วงที่มีการดำเนินคดีและมีการบังคับคดีนะครับอยู่ฟรีแต่ว่าพอมีเจ้าของใหม่แล้วเนี่ยเราจะอยู่ฟรีแบบเดิมไม่ได้แล้ว
ครับ
คนที่ได้ทรัพย์สินมาเขาก็ต้องการที่จะเข้าครอบครองและใช้ประโยชน์นะครับแต่ถ้าอยากจะอยู่ต่อก็คุยกับเจ้าของใหม่ว่าจะขอเช่าต่อแล้วกัน ถ้าทำสัญญาเช่ากันมาก็จบครับ
ครับ
เจ้าของใหม่เขาก็มีรายได้เกิดขึ้นมันก็ปัญหาก็จะไม่เกิด
ถือว่าเป็นการไกล่เกลี่ยข้อพิพาท
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
นะครับให้จบได้แบบสวยงามที่สุด
ใช่ครับ
นะครับลงตัวมากที่สุดนี่นะครับก็คือนะฮะอย่างที่พี่ตั้นบอกไปเลยก็คือในส่วนของเจ้าของเดิมเนี่ยไม่มีสิทธิ์ที่จะคุยนะฮะกับกรมบังคับคดีอยู่แล้วเพราะเขาต้องการขายนะแต่ว่าสามารถที่จะไกล่เกลี่ยได้โดยตรงกับเจ้าของใหม่
ครับ ใช่ ใช่ครับ
ที่มาซื้อซึ่งพนักงานบังคับคดีก็สามารถที่จะจัดไกล่เกลี่ยให้ก็ได้เช่นเดียวกัน
ครับ
ใช่ไหมครับอ่ะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงนี้เราเบรกกันสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาพูดคุยกันต่อเพราะว่าเดี๋ยวช่วงนี้จะพาไปติดตามในช่วงของกฎหมายแปลกรอบโลกกันหน่อยนะครับคือบางทีเวลาที่เราเข้าไปซื้อของไม่ว่าจะซื้ออะไรก็แล้วแต่แล้วบังเอิญว่านะครับพนักงานขายเขาทอนเงินมาเกินพอทอนเงินมาเกินบางคนนี่ก็คืออุ๊บอิบนะครับเนียนนะฮะพี่ตั้นเนียนก็คือไม่ยอมคืนเงินที่เขาทอนมาเกินนั่นเองนะครับคือถ้าเกิดเรื่องราวนี้นะครับในหลายๆประเทศอาจจะไม่เป็นเรื่องเป็นราวแต่ถ้าเกิดที่ประเทศญี่ปุ่นเขาบอกว่าสามารถที่จะเป็นคดีความได้เลยแล้วก็มีสิทธิ์ที่จะถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจจับได้นี่นะครับอันนี้ถือว่าน่าสนใจเดี๋ยวพาคุณผู้ชมนะครับไปติดตามรายละเอียดในเรื่องนี้นะครับในช่วงของกฎหมายแปลกรอบโลกกันครับ
กฎหมายแปลกรอบโลก Law Around the World
ในบางคนเมื่อซื้อของเสร็จแล้ว พนักงานได้ทอนเงินมาเกิน ใครหลายคนก็อาจจะงุบงิบเนียนไปเป็นของตัวเอง ไม่ยอมบอกพนักงานว่าทอนเงินเกินมาเพราะมองว่าเป็นความผิดพลาดของพนักงาน ถือว่าเป็นการแสดงเจตนาที่ไม่ดี ประมาณว่าได้เงินเกินมาแล้วเงียบ และสุดท้ายเมื่อพนักงานมานับยอดรวม ผลออกมาว่าเงินขาดหาย พนักงานอาจจะต้องโดนหักเงินจากส่วนต่างที่หายไป และไม่สามารถรู้ได้ว่าลูกค้าคนไหนเป็นคนที่ได้เงินส่วนนั้นไป สุดท้ายก็ต้องปล่อยไป แต่รู้ไหมคะว่าที่ประเทศญี่ปุ่น ถือว่าเป็นเรื่องที่สามารถฟ้องร้องเป็นคดีได้เลยทีเดียว มีความผิดตามกฎหมายของญี่ปุ่น และมีบทลงโทษตามความเหมาะสม แต่ถ้าได้เงินเกินมาไม่กี่เยนคงจะไม่มีปัญหา แต่หากได้รับเงินทอนเกินมาจำนวนที่สูงแล้วไม่แจ้งทางร้าน คุณก็มีสิทธิ์โดนตำรวจจับได้แน่นอนค่ะ
กฎหมายแปลกรอบโลก Law the world.
ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับกลับเข้าสู่ช่วงที่2ของกฎหมายน่ารู้ Law Around นะครับกลับมาพูดคุยกันต่อถามพี่ตั้นเป็นความรู้สักนิดหนึ่งก่อนที่เจ้าของเดิมเนี่ยเขาจะถูกกดดันก็คือให้ย้ายออกจากบ้านที่เขาเคยอยู่เนี่ยนะครับก่อนที่เขาจะตกฐานะที่นั่งลำบากแบบนี้เนี่ยครับก็คือหมายถึงว่าก่อนหน้านี้ก็คือเขาไม่จ่ายค่าผ่อนบ้านหรือว่ายังไงครับจนทำให้เขาเนี่ยมาตกอยู่ในสภาพแบบนี้ครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันมาได้หลายทาง
อ๋อฮะ
ทางที่หนึ่งก็คือบ้านหลังนั้นอาจจะผ่อนชำระอยู่กับ
สินเชื่อธนาคารครับ
สถาบันการเงิน ก็เป็นส่วนหนึ่งแล้วไม่ผ่อนสถาบันการเงินก็มีเหตุจำเป็นจะต้องยึดบ้านกลับมาคืนแล้วก็ขายทอดตลาดเพื่อเอาเงินที่ตัวเองจ่ายไปในการกู้ คืนกลับมานะครับได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นถ้าเหลือเลยถึงจะคืนให้เจ้าของบ้านไปถ้าเหลือเท่าไหร่นะครับก็คืนให้กับผู้ที่กู้
ครับ อ๋อ
นะครับนี่ช่องทางที่หนึ่งกับช่องทางที่สองบ้านหลังนั้นน่ะอาจจะเป็นบ้านที่ ผู้ที่อยู่อ่ะก็คือเจ้าของบ้านเดิมเนี่ยนะครับเป็นหนี้อย่างอื่น
อ๋อครับ
เป็นบ้านหลังนี้เป็นกรรมสิทธิ์ตัวเอง 100% แล้วนะเป็นชื่อตามทะเบียนบ้านเรียบร้อยในโฉนดที่ดินเรียบร้อยแต่เป็นหนี้อย่างอื่นแล้วก็ถูกฟ้องเพื่อให้ชำระหนี้เหล่านั้นแล้วไม่มีเงินชำระหนี้
ครับ ครับ
เจ้าหนี้ก็เลยมายึดบ้าน เพื่อขายทอดตลาดบังคับชำระหนี้ก้อนที่ตัวเองเป็นอยู่
ครับ ครับ
นี่อีกช่องทางหนึ่งที่
ครับ
เป็นเหตุให้ต้องถูกยึดบ้านขายทอดตลาด
อ๋อ
ครับ
มีหลายสาเหตุ
ใช่ครับ
นะครับที่อาจจะทำให้เราตกฐานะที่นั่งลำบากแบบนี้
ใช่ครับ
นะครับก็คืออาจจะเขาเรียกว่าผ่อนไม่ไหว
ครับ
นะครับส่งค่างวดในการผ่อนบ้านหลังนี้ไม่ไหวก็เลยทำให้สุดท้ายเนี่ยนี่นะครับก็ถูกยึดบ้าน
ครับ ใช่ครับ
ว่าง่ายๆแบบนั้นนี่นะครับคือนอกเหนือจากกรมบังคับคดีแล้วหน่วยงานอื่นๆอย่างเช่นหน่วยงานเอกชนก็สามารถที่จะขายทอดตลาดนะครับสำหรับทรัพย์เหล่านี้ได้เช่นเดียวกันอย่างนั้นใช่ไหมครับพี่ตั้นครับ
ครับคือถ้าหน่วยงานเอกชนจะทำก็ทำได้แต่ว่าจะเป็นทรัพย์ ของบุคคลที่เข้ามาเกี่ยวข้องคล้ายๆกับเรื่องของการประมูลรถ
ครับ
ก็อาจจะมีลักษณะแบบนั้นแต่ว่า ในเรื่องของเอกชนถ้ามาขายกันเองเนี่ยก็จะ ไม่เข้ากฎเกณฑ์ของ ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 334 หมายถึงว่าถ้าเราไปซื้อจากเอกชนมาแล้วเจ้าของบ้านเดิมเนี่ยไม่ออกหรือบริวารไม่ออกนะครับเราจะไปยื่นคำร้องขอให้ศาลออกหมายจับหรือขับไล่ไม่ได้
ครับ อืม ครับ
จะต้องเริ่มต้น
ฟ้องร้องใหม่
คดี ฟ้องขับไล่ใหม่เลย
ครับ
เริ่มต้นนับหนึ่งใหม่เลยเพราะนั้นก็จะยุ่งยากกว่าวิธีการที่ซื้อผ่านกรมบังคับคดี
อืม
นะครับ
ซึ่งกรมบังคับคดีเขาก็จะมีขั้นตอนที่ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับซึ่งคุณผู้ชมเนี่ยก็สามารถเข้าไป ศึกษารายละเอียดกันได้ในเบื้องต้นนะฮะอย่างเช่นที่อันเอามาฝากในวันนี้นะฮะพี่ตั้นมันจะมีขั้นตอนการขับไล่การรื้อถอนค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะฮะเป็นแผนผังที่เขาทำให้นะครับคุณผู้ชมเข้าไปศึกษารายละเอียดกันได้เพื่อที่จะเข้าใจได้ง่ายมากขึ้นเราไปถึงขั้นตอนการขายทอดตลาดทรัพย์เนี่ยฮะก็จะทำเป็นแผนผังก็ได้เช่นเดียวกันเข้าไปได้ที่
ครับ ครับ
Facebook ของทางกรมบังคับคดีกระทรวงยุติธรรมก็ได้นะครับหรือที่เว็บไซต์ led.go.th ก็ได้เช่นเดียวกันนี่นะครับเพื่อ เราศึกษาก่อนจะได้ไม่ตกเป็นนะฮะลักษณะเคสที่เป็นคดีแบบนี้นั่นเองหรือจะสามารถโทรไปก็ได้นะครับที่สายด่วนของรัฐบาล 1111 แล้วก็ต่อไปที่หมายเลข 79 นั่นเองนี่นะครับก็ถือว่าเป็นนะฮะการศึกษาข้อมูลเพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยซื้อขายสำหรับสินค้าที่เป็นการทอดตลาดเนี่ยนะครับได้ราบรื่นมากที่สุดนั่นเอง
ครับ
นี่นะครับคือพี่ตั้นก็แนะนำว่าจริงๆควรที่จะซื้อผ่านกรมบังคับคดีอันนี้
ครับ
น่าจะดีที่สุดใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ครับ
เพราะว่ามันคือเรื่องที่อยู่อาศัยเนี่ย มันไม่ได้จบแค่การซื้อบางครั้งนะครับมันยังมีภาระติดพันหลายอย่างถ้าเราตรวจสอบดีๆไม่ว่าจะมีคนอยู่หรือมีการจดทะเบียนภาระจำยอมไว้หรือ ทางจำเป็นเข้ามาเกี่ยวข้องหมดเลยเพราะฉะนั้นเราต้องตรวจสอบให้ดีเพราะฉะนั้น
อืม
จะให้สินค้าหรืออสังหาริมทรัพย์ที่เราซื้อมาเนี่ยไม่ต่ำมูลค่าไม่ต่ำกว่าเดิมเพราะฉะนั้นเราต้องดูให้ดีครับ
อืม ครับอย่างในเคสนี้เนี่ยนะครับหลานของคนที่เสียชีวิตเนี่ยเขาเล่าให้ฟังบอกว่านะครับก็คือคนที่เสียชีวิตเนี่ยทำอาชีพในการรับซื้อขายบ้านมือสองมานานแล้วคล้ายๆว่าจะเรียกว่าเป็นนายหน้าอย่างนั้นก็ได้ใช่ไหมครับเป็นนายหน้าในการรับซื้อขายบ้านคือเขาไปรับซื้อขายบ้านในโครงการต่างๆไม่ว่าจะเป็นบ้านมือสองหรือว่าบ้านที่มันขายทอดตลาด
ครับครับ ครับ
พอซื้อขายสำเร็จก็จะนำมาขายต่อ
ครับ
อีกทอดหนึ่งประมาณนั้นอันนี้มันมีข้อแตกต่างไหมครับกับการที่เราเข้าไปซื้อโดยตรงหรือว่ามันช่วยทำให้คนที่เข้าไปซื้อต่อมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นครับพี่ตั้น
ใช่ คือการที่เหตุการณ์ ครั้งนี้มันเกิดขึ้นนะครับ
ครับ
ก็น่าเชื่อว่าที่สิ่งที่เขาทำเป็นอาชีพเนี่ยและทำมาบ่อยๆไม่เคยมีปัญหาไง
ครับ
พอไม่เคยมีปัญหาก็เลยไม่ได้เอะใจก็คิดว่าจะเคลียร์จบเหมือนรายอื่นๆ
ครับ
มันก็เลยทำให้ หละหลวมไปนิดนึงนะครับแล้วก็การที่เข้าไปคุยแล้วก็ไปทำการตัดกิ่งต้นไม้เนี่ย ถ้าเรามองถึงคนที่อยู่ในบ้าน
อืม
มาทำกิจกรรมอะไรในบ้านตัวเองรู้สึกเครียดเหมือนกันนะ
จริงๆต้องให้ย้ายออกไปก่อนเนาะต้องให้ย้ายออกแบบสำเร็จแล้วแล้วก็ค่อยเข้ามาแบบตัดต้นไม้ตกแต่งบ้านอะไรก็ว่าไป
ใช่ ใช่ใช่ อ่ะถ้าเราคิดถึงนะเขานั่งอยู่ในบ้านเรากวาดบ้านถูบ้านในคนในบ้านเลยเจ้าไอ้คนที่อยู่ในบ้านจะรู้สึกไงอ่ะ
ครับ ฮะ
มันก็รู้สึกเครียดนะครับมาว่าเฮ้ย คุณไม่ไว้หน้าฉันเลยเหรออะไรเงี้ยนะครับมันก็
อืม
ทำให้เกิดความกดดันและตัดสินใจอะไรที่มันรุนแรงเกิดขึ้นเนี่ยนะครับ
ครับคือนอกเหนือจากมาตรา 334 นะครับที่เขาเรียกว่านำมาใช้บังคับสำหรับกรณีดังกล่าวมันมีมาตราอื่นอีกไหมครับพี่ตั้นที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
ก็คือมาตรา 334 เนี่ยมันไปโยงมาตราอื่นที่ให้อำนาจกับศาลและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องหรือกระทั่งผู้ที่รับเขาเรียกว่ารับโอนมาจากกรมบังคับคดีนะครับดำเนินการได้ซึ่งมันก็จะมีมาตราที่เกี่ยวข้องอีกหลายมาตราอยู่ครับ
ครับ ครับคือถ้าเราจะไปซื้อบ้านหรือว่าซื้อที่ดินจริงๆเนี่ยอสังหาริมทรัพย์มันมีหลายประเภท
ครับ
ที่ดินก็สามารถขายทอดตลาดก็ได้เช่นเดียวกัน
ใช่ครับ
มีอย่างอื่นอีกไหมครับพี่ตั้น
คือขายทอดตลาดได้ทุกชนิดที่เป็นทรัพย์สิน
ครับ
ทั้งอสังหาริมทรัพย์และก็
ที่ดิน
สังหาริมทรัพย์ใช่ครับ แก้แหวนเงินทองก็ขายทอดตลาดได้ครับ
อ๋อ ทั้งที่เคลื่อนที่ได้
ที่เป็นทรัพย์สินแล้วก็เจ้าหนี้เขายึดมาครับ
ครับ
ยึดมาเพื่อให้เจ้าพนักงานบังคับคดีดำเนินการขายทอดตลาดรถยนต์ก็ได้
อ๋อครับ
รถยนต์ก็เป็นสังหาริมทรัพย์นะครับแล้วก็แก้วแหวนเงินทองหรืออาวุธปืนก็เยอะนะครับอาวุธปืนที่มีการจดทะเบียนนะครับก็สามารถที่จะขายทอดตลาดได้
ครับคำว่าขายทอดตลาดอยากจะให้พี่ตั้นอธิบายเพิ่มเติมสักนิดหนึ่งครับคำนี้ประมาณยังไงบ้างครับ
ครับ ครับ ขายทอดตลาดเนี่ยหมายถึงว่าเป็นขั้นตอนการดำเนินการของกรมบังคับคดีนะครับมีดำเนินการอยู่2ขั้นตอนหลักๆขั้นตอนแรกเลยเนี่ยกรมบังคับคดีเนี่ยจะต้องรายงานได้รับรายงานทรัพย์จากฝ่ายโจทก์ผู้ชนะคดี
ครับ ครับ
ว่าจำเลยเนี่ยมีทรัพย์สินอะไรบ้าง และยื่นคำร้องขอให้ทำการยึดทรัพย์นะครับพอยื่นคำร้องเสร็จปั๊บ กรมบังคับคดีก็จะตามไป
ครับ
ตรวจสอบทรัพย์สิน ในบ้านหรือในสถานที่ที่ทางโจทก์เนี่ยเขายื่นคำร้องมาปรากฏว่ามีทรัพย์ตามรายการที่กำหนดไว้กรมบังคับคดีก็ทำการยึดทรัพย์เลย
ครับ
นะครับหรืออายัดทรัพย์ไว้ห้ามดำเนินการห้ามขายทอดตลาดหรือห้ามโอนให้กับผู้อื่นนะครับพอยึดไว้เป็นของกรมบังคับคดีเรียบร้อยนะครับก็เป็นหน้าที่ของกรมบังคับคดีต่อทีนี้จะเข้าคิวแล้วว่า
ครับ อืม
จะมีมาตรการที่ดำเนินการขายทอดตลาดต่อไป
ครับ
ตามระเบียบของกรมบังคับคดีครับ
ฮะอันนี้ก็เป็นความหมายของคำว่าการขายทอดตลาดหรือว่าขายทอดตลาดทรัพย์นี่นะครับพี่ตั้นก็อธิบายให้เราเนี่ยเข้าใจมากยิ่งขึ้นทีนี้พอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้หลายคนก็อาจจะกลัวในการที่จะไม่กล้าเข้าไปซื้อขายทอดตลาดนะครับสำหรับอาจจะเป็นบ้านเป็นที่ดินเป็นทั้งอสังหาหรือว่าสังหาริมทรัพย์เหล่านี้นะครับในช่วงสุดท้ายเนี่ยพี่ตั้นมีคำแนะนำยังไงบ้างไหมครับไปถึงคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกๆท่านที่ติดตามรายการของเราอยู่เพื่อให้เกิดความปลอดภัยหรือว่าในแง่ของกฎหมายเนี่ยนะครับกฎหมายคุ้มครองทั้งฝั่งของนะครับผู้ซื้อทรัพย์ก็คือเจ้าของรายใหม่แล้วก็คุ้มครองทั้งเจ้าของเดิมมากน้อยขนาดไหนครับพี่ตั้นครับ
ครับคือ ก็นำเรียนอย่างนี้ครับการซื้อขายนะครับซื้อจากการขายทอดตลาดของกรมบังคับคดีไม่ใช่เรื่องน่ากลัว
ครับ
เพียงแต่อย่างที่ผมนำเรียนไว้เราต้องตรวจสอบทรัพย์สินก่อนให้ชัดเจน
อืม
นะครับว่าทรัพย์สินสิ่งไหนที่เราต้องการที่จะเข้าประมูลด้วยเพื่อจะซื้อเป็นของตัวเองเนี่ยว่ามันมีอะไรที่พิรุธหรือ
ครับ
ชอบไม่ชอบมาพากลไหม แล้วก็มูลค่าที่เปิดการขายทอดตลาดเนี่ยเขาเรียกว่าราคาที่เปิดประมูลเนี่ย
อืม
เรารับได้ไหมแล้วก็ต้องตั้งธงในใจว่าทรัพย์สินอันเนี้ย เราต้องการที่ราคาเท่าไหร่
ครับ
นะครับพอกำหนดราคาไว้ถ้าราคาที่มีการสู้กันเกินจากที่เราตั้งใจไว้เนี่ยก็ปล่อยผ่านเพราะว่าเดี๋ยวก็จะมีรายการอื่นมาให้เรา ประมูลอีกนะครับเพราะฉะนั้นเข้าไปดูอย่างกรณีถ้าเป็นบ้านที่อยู่อาศัยเนี่ยควรจะไปดูให้ได้ให้ชัดว่าเจ้าของเดิมอยู่ไหมหรือมีบริวารอยู่ไหมหรือมีบุคคลอื่นที่ไม่ใช่ทั้งเจ้าของเดิมและบริวารแอบเข้าไปอยู่หรือเปล่า
ครับ ก็มีเหมือนกัน
มีเหมือนกันนะครับ
ครับ
ถ้าเกิดว่าสภาพบ้านเนี่ยบางทีเป็นป่ารกโอ้โหเยอะแยะนะครับก็ไปดูให้ดีว่าราคาเหมาะสมกับที่เราจะเอามาเป็นเจ้าของหรือเปล่า
ฮะ
นะครับแล้วถ้าเกิดว่าประมูลได้แล้วมีคนแอบมาอยู่โดยไม่ชอบเนี่ยมีเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้ามา ช่วยเราได้หลายด้านก็คืออย่างกรมบังคับคดีเนี่ยก็ปรึกษาได้
ครับ
นะครับถ้าเราไม่รู้กฎหมายก็ปรึกษานะครับกรมบังคับคดีก็จะให้คำแนะนำหรือมีคนที่แอบเข้ามาอยู่ในบ้านโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายก็แจ้งเจ้าที่ตำรวจนะครับที่เกี่ยวข้องว่าให้ตรวจสอบว่าเขามาอยู่ในบ้านหลังนั้นโดยใช้อำนาจกฎหมายใด
อืม ครับ ครับ
นะครับถ้าตัวเองเข้ามาอยู่โดยไม่มีอำนาจทางกฎหมายรองรับเนี่ยตัวเองก็เข้ามาอยู่ในอสังหาริมทรัพย์อันนั้นเนี่ยโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย
ครับ
ก็สามารถดำเนินการทางกฎหมายทางอาญาได้ด้วย
อืม
นะครับก็ฝากท่านผู้ชมไปครับ
ครับอันนี้ดีเลยนะครับแน่นอนเวลาที่เราจะซื้อของใหญ่อย่างเช่นบ้านเนี่ยถ้าไม่ได้ทำเป็นอาชีพนี่นะครับในการที่จะรับซื้อขายบ้านมือสองนะครับการที่เราจะตัดสินใจก็ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่พอสมควรเพราะฉะนั้นอย่างที่พี่ตั้นแนะนำเลยนะครับก่อนที่จะซื้อขายเนี่ยเราควรที่จะไปดูบ้านหลังนั้นด้วยตัวเราเองนะครับไปสำรวจเรามีสิทธิ์สามารถที่จะเดินสำรวจได้เลยนะครับหน้าบ้านหลังบ้านภายในตัวบ้านแล้วถ้าเกิดว่าเราพึงพอใจก็ค่อยตัดสินใจซื้อแล้วก็ใช้องค์ประกอบหรือว่าปัจจัยอื่นๆในการนำมาตัดสินใจร่วมด้วยอย่างเช่นนะครับมีเจ้าของเดิมอยู่หรือไม่นะครับมีบริวารเขาอยู่ไหมและก็รวมไปถึงเนี่ยนะครับสภาพตัวบ้านมันสมบูรณ์พอกับราคาที่เราจะซื้อหรือว่าประมูลหรือไม่อย่างไรอันนี้ถือว่าเป็นข้อมูลที่น่าสนใจแล้วก็เน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับคุณผู้ชมสามารถเข้าไปดูข้อมูลก่อนที่จะตัดสินใจกันได้นะครับที่เว็บไซต์ของกรมบังคับคดีนะครับที่ .go.th นั่นเองนะครับแล้วก็สามารถที่จะโทรไปสอบถามเจ้าพนักงานบังคับคดีนะครับเพื่อเป็นการขอข้อมูลเพิ่มเติมก็ได้เช่นเดียวกันนะครับที่ 1111 ต่อ 79 นั่นเองครับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะครับสำหรับแขกรับเชิญสุดพิเศษประจำรายการของเรานะครับที่มาให้ข้อมูลที่น่าสนใจเชื่อว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมอย่างมากเลยทีเดียวนะครับขอบพระคุณพี่ตั้นของเรานะครับรองผู้บังคับการกองบังคับการฝึกอบรมตำรวจกลางกองบัญชาการศึกษานะครับพันตำรวจเอกดร.ธนเศรษฐ์พิรมเอี่ยมครับขอบพระคุณนะครับพี่ตั้นครับ วันนี้หมดเวลาของรายการกฎหมายน่ารู้ Law Around ลงแล้วนะครับเทปต่อไปคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมอย่างต่อเนื่องกันได้นะครับส่วนจะเป็นเรื่องไหนนั้นห้ามพลาดเด็ดขาดวันนี้เราทั้งสองคนนะครับพี่ตั้นอั้นแล้วก็ทีมงานทุกคนต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วนะครับขอบพระคุณที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ